พานางเอกมาให้ดูตัว
พานางเอกมาแนะนำตัว
นี่ดูสิเขาบอกว่าสวยอะตา
ขอบคุณค่ะนี่เป็น
มองมองไม่หยุด
อันนี้เป็นคนแรกเลยรอบยี่สิบปีที่คนชม
นี่คือนางเอกคนใหม่ล่าสุดที่จะมาเล่นคู่กับพี่
หนังหนังหนังค่ะเป็นหนัง
เราจะเล่นเรื่องอะไรดีครับ
อ่า
โค้งที่ร้อยคอยรับโค้งที่ร้อยคอยรับโค้งที่ร้อยคอยรับ
เรื่องแรกคือคมที่ร้อยคอยรักเรื่องที่สอง
ยังไม่แค่หลับตา
พี่แจมจะ เอาเรื่องไหน
ตัดสินใจแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ไม่ได้ต้องเลือก
ต้องเลือกเลยครับโค้งที่ร้อยด้วยกันนะครับผมว่าน่าจะจบเนี่ยโค้งแรก
คือคือโค้งแรกปั๊บให้ลงเหวเลย
โค้งแรกไปเรียบร้อยเลย
เหรอ
ใช่ครับ
แล้วเก้าสิบเก้าโค้งที่เหลือล่ะทำไงอ่ะ
เอาไว้ไว้ดูตอนต่อไปฮะ
เออเป็นซีรีส์ไง
อ๋อ
ซีรีส์
อ๋อ
ใช่
ก็คืออยู่กับเขาที่ปลอดภัยไข้เลือดออกไม่มีเป็น
ไม่เป็น
เป็นค่ะ
เป็น
ค่ะข้างในยุงเต็มเลย
พี่ดูสิเขาบอกว่าสวยอะตา
ขอบคุณค่ะนี่เป็น
มองมองไม่หยุด
อันนี้เป็นคนแรกเลยรอบยี่สิบปีที่คนชม
ดูสิมองไม่หยุดอ่ะ
เขาตามไม่ถึงเหมือนผม
เหรอ
ใช่ครับหรือผมตาเบื่อ
เบอร์
อ๋อ
นอนน้อยอะ
อ๋อไม่ไม่ไม่สวยสวยสวย
ค่ะ
คิดว่าตัวเองจะไปไกลไหม
ก็ ราชบุรีก็ไกลอยู่นะคะ อ๋อวันนี้มาถ่ายรายการกับนินิวเทปแรกแล้วก็
พี่แจม
พี่แจมเทปสองแล้วก็อีนั่นเทปสาม
ทำไมไม่กล้าพูดชื่อ
มันจังกาลกินีป่า
ใครอ่ะ
อีนั่นอ่ะอีนั่นอ่ะอีนั่นอ่ะ
ชื่ออะไร
อีฝนอ่ะ
เอา
แม้แต่ชื่อก็ไม่อยากจะพูดมัน
เหรอ ตาหนูดูอำมหิตเนาะ
ดูละครเยอะ
แล้วเป็นละครที่พูดคนเดียวด้วยนะแบบ ฉันว่า ฉันไม่ยอมแน่ มองกล้องหนึ่ง
แม่ก็ไม่ค่อยอยากหรอกแต่มันจ้าง
หรออ๋อจ้างมาออกเหรอ
โอ้จ้างมาออก
กระแสเขาไม่ค่อยดีจะไปเจอนอนไปออก
อ๋อ
ความรู้อะไรก็ไม่มี
เราแต่ที่สำคัญคือต่อไปนี้เราจะไม่พูดชื่อนั้นแล้ว
พูดว่าอะไรอีนั่น
อีนั่น
มองอีนั่น
เพจอีจันนะคะว่าพอจะออกสกู๊ปข่าวช่องไหนได้บ้างคะ
อยากเป็นข่าวอาชญากรรมเหรอคะ
ได้ค่ะ อันนี้เหมือนมากเลยนะคะ อันนี้เหมือนมากเลยนะคะ